สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่องุ่นก็อยากจะ มาคุยกับทุกคนนะคะ คือพี่องุ่นติดไว้ใช่ไหมเรื่องที่แบบว่า มีคำถามว่าพี่องุ่นคะถ้าสมมุติว่าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะมีสิทธิ์ที่จะสอบ NCLEX ผ่านไหมนะคะ ก็คือมีน้องๆหลายคนเนาะที่อยากจะไปทำงานอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษไม่เก่งนะคะ แล้วจะทำยังไงดีนะคะ แล้วคิดว่าตัวเองอ่ะมีสิทธิ์จะสอบผ่านไหม พี่องุ่นนะคะก็อยากจะบอกน้องๆว่า ถามว่ามีสิทธิ์สอบผ่านไหม คำตอบผ่านแน่นอน แต่นะคะ พี่องุ่นบอกไว้ก่อนนะว่า จากประสบการณ์ของพี่องุ่นนะ ที่แบบติวน้องๆมาติว NCLEX น้องๆมานะคะ ก็อยากจะบอกว่าถ้าเรามีปัญหาภาษาอังกฤษนะคะ จากที่พี่เคยเจอมาคือ เราจะใช้เวลามากกว่าคนอื่นนิดนึงนะคะ อย่างเช่นว่านะคะ คนที่เก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วเนี่ยเขาก็คือจะเข้ามาเรียนเนี่ยคือสามารถที่จะเรียนเนื้อหา จะมีความพร่องแค่เนื้อหา เช่นอาจจะลืมไปบ้างใช่ไหมคะ หรือบางคนก็อาจจะแบบว่าเหมือนแบบอ่านหนังสือไม่มีเวลาอ่านหนังสือ อย่างเงี้ย ก็คือถ้าเขาแก้ไขปัญหาตรงที่แบบว่าไม่มีเวลาอ่านหนังสือก็หาเวลาอ่านหนังสือซะ หรือพร่องตรงเนื้อหาใช่ไหมคะ ก็อ่านหนังสือเพิ่มเติมซะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถือว่าก็คือจัดการได้อะค่ะ ภายในเวลาสัก 3-4 เดือนเงี้ยก็คือได้นะคะ แต่ทีเนี้ยสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเลย อย่างเช่น อ่านโจทย์แปลโจทย์ไม่ออกเลย แต่ต้องหมายความว่าอ่านไม่ค่อยออกเลยอะนะคะ คือยากอะอ่านยากอะนะคะ แต่ถ้าบางคนบอกว่าฉันไม่เก่งภาษาอังกฤษ แต่ก็แปลโจทย์แปลอะไรแบบคล่องแคล่วเลย อันนั้นพี่คิดว่าสำหรับตัวพี่คือไม่ได้หมายความว่าคนนั้นไม่เก่งภาษาอังกฤษเนาะ ถ้าสำหรับคนที่แบบว่าแปลโจทย์ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่คิดว่าคนนั้นนะคือเป็นคนที่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษดีนะคะ แต่ถ้าในความหมายของพี่องุ่นคนที่บอกว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยพี่หมายถึงว่าแบบคืออ่านโจทย์แปลโจทย์ไม่ค่อยได้เลยอะค่ะ แปลโจทย์ไม่ค่อยออกเลยอะน่าจะเป็นประมาณนั้น คืออาจจะต้องใช้เวลานานกว่าคนอื่น อย่างเช่นนะคะ อาจจะใช้เวลามากกว่า 6 เดือนขึ้นไปในการเตรียมตัวนะคะ เพื่อที่จะสอบ ถึงจะสอบผ่านแบบนั้นน่ะ แต่สุดท้ายแล้วน้องๆก็จะเห็นว่าพี่องุ่นบอกว่าทุกคนสอบผ่านได้ใช่ไหมคะ เนาะ ก็พี่ก็อยากจะขอให้กำลังใจน้องๆทุกคนนะคะ ทุกอย่างมันเป็นไปได้แหละนะคะ แต่ มันอาจจะต้องอาศัยเวลามากกว่าคนอื่น แล้วก็เราก็อาจจะต้องไปเตรียมภาษาอังกฤษด้วยหนึ่งนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นการฝึกอ่านหนังสือเยอะๆ อ่านหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ แล้วก็เวลาเราทำโจทย์ข้อสอบ NCLEX อย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เราจดคำศัพท์ออกมา ท่องคำศัพท์นะคะ ฝึกทำโจทย์ข้อสอบเยอะๆ แต่ไม่ใช่เป็นการฝึกทำโจทย์ข้อสอบโดยที่แบบตะบี้ตะบันทำโดยที่เราไม่ดูเลยว่ามันมีคำถามอะไรบ้างคำศัพท์ที่เขาใช้เขาใช้แบบไหนอะไรเงี้ย พี่อยากให้สังเกตคำศัพท์ที่เขาใช้นะคะ สังเกต รูปประโยค เวลาแปลโจทย์แปลยังไงอย่างเงี้ยค่ะ การที่เรามีคนที่ช่วยเราแปลนะคะ หมายถึงว่าถ้าสมมติว่า อย่างเช่นน้องๆบางคนเนาะเข้ามาติว NCLEX กับพี่องุ่นเงี้ย พี่องุ่นก็จะมีพาอ่านโจทย์วิเคราะห์ข้อสอบนะคะ แปลโจทย์เงี้ย นะคะ คือถ้าเราไม่เก่งวิธีการแปลโจทย์ แล้วเรามีคนไกด์นำทางอะค่ะ แบบนั้นมันก็จะช่วยทำให้short เวลามากขึ้น คือทำให้เวลามันสั้นลง ทำให้เราเรียนรู้ได้เร็วยิ่งขึ้น เพราะว่าเราเหมือนมีโมเดลอะค่ะ คอยบอกเราว่าถ้าประโยคแบบนี้นะ ต้องแปลแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้จะช่วยได้เยอะ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีใครช่วยเลยนะคะ เราอ่านเองเลยอะไรเงี้ย พี่ว่ามันอาจจะเสียเวลาในเรื่องของการลองผิดลองถูกอยู่มากพอสมควรนะคะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะคะ พี่ก็คงต้องแล้วแต่น้องๆแล้วกันนะคะ ว่าใครชอบการเรียนรู้แบบไหน นะคะ ต้องแบบทำยังไงนะคะ แต่อย่างหนึ่งที่พี่อยากจะฝากนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้พี่ก็อยากจะฝากว่า เวลาที่เราอยากจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จนะคะ มันไม่ได้มีแค่ว่าเราลงมาทำแป๊บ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 แล้วเราจะสำเร็จเลย อันนั้นไม่ใช่เนาะ พี่คิดว่าอันนั้นมันไม่ใช่ธรรมชาติของการที่เราพยายามทำอะไรสักอย่างอะ การที่เราพยายามทำอะไรสักอย่าง พี่ว่ามันจะมีความที่แบบว่า เราต้องพร้อมที่จะ ยอมรับกับความล้มเหลวด้วยนะคะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าพี่หมายความว่าบางครั้งอย่างเช่นสมมุติว่าเราจะสอบ NCLEX ใช่ไหมคะลูก ในการสอบครั้งแรกของเราบางทีมันก็อาจจะยังไม่ผ่าน นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับได้ด้วยว่าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร เราจะ หมายถึงว่าล้มเหลวในการสอบครั้งแรกเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะ แต่ เราก็แค่ลองใหม่ เปลี่ยนกลยุทธ์ในการอ่านหนังสือไหม ถ้าเราอ่านหนังสือเองแล้วเราแบบจับประเด็นไม่ได้ เราลองหาคนช่วยติวเราไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าเราอ่านหนังสือคนเดียวแล้วเราแอบหลับ เราหาเพื่อนอ่านหนังสือไหม นะคะ หรือถ้าเราอ่านหนังสือภาษาไทยนะคะ อ่านหนังสือภาษาไทยแล้วเข้าใจมากกว่าอ่านภาษาอังกฤษก็อาจจะอ่านหนังสือภาษาไทยเพิ่มขึ้นหน่อยแบบนั้นนะคะ คือพูดง่ายๆก็คือ ลองหาวิธีที่มันเป็นของตัวเองอะค่ะ ฝึกเรียนรู้แล้วก็พอปรับปรุงแก้ไขแล้วใช่ไหมคะ เราก็แบบพยายามต่อไปแล้วก็ลองสอบใหม่ แบบนี้นะคะ คือเราต้องพร้อมที่จะยอมรับแล้วก็ให้อภัยตัวเอง แล้วก็ลุกขึ้นสู้ต่อ อันนี้คือสิ่งที่พี่อยากจะฝากไว้ เพราะว่าบางคนมีความเข้าใจว่าการที่เราจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จ มันต้องทำแล้วก็สำเร็จเลย คล้ายๆกับว่าบางคนอย่างเช่นสมมุตินะคะ คิดว่าตัวเอง จะต้องสอบภาษาอังกฤษให้ผ่าน ก็คิดว่าฉันสอบครั้งเดียวฉันก็ต้องผ่านเลยนะ อย่างเงี้ย ซึ่งบางทีมันอาจจะยังไม่ใช่ก็ได้ มันอาจจะต้องสอบหลายครั้งก็ได้ ซึ่งการที่เราสอบหลายครั้งมันไม่ได้เป็นตัว บอกว่าเรามันเป็นคนไม่เก่ง เรามันไม่มีคุณสมบัติ เรามันไม่ดี เรามันอะไรเงี้ย คือมันไม่ใช่นะคะน้องๆเนาะ mindset ตรงเนี้ยพี่ก็อยากจะให้น้องๆทุกคนเนี่ยปรับเปลี่ยนซะนะคะ เข้าใจใหม่มันไม่ใช่ เพราะว่าการที่เราทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ย บางครั้งมันก็ต้องมีการที่แบบว่า เราก็ต้องฝึกซ้อม แล้วก็ปรับปรุงเรียนรู้ เอาเป็นว่าการที่เราทำยังไม่สำเร็จเนี่ย ในแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ พี่ว่ามันเป็นการเรียนรู้มากกว่า มันเป็นการก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆทุกๆวันนะคะ ถึงแม้เราจะยังไม่ถึงเส้นชัย นะคะ ถึงแม้เราจะยังไม่ถึงเส้นชัย แต่ก็คือเราเนี่ยก็ยังแบบก้าวไปข้างหน้าไงคะ นะคะ เราไม่ได้ย่ำอยู่กับที่ แต่ถ้าเราย่ำอยู่กับที่ต่างหากล่ะ สิ่งนั้นล่ะ นะคะ การที่เราย่ำอยู่กับที่นั่นแหละ พี่คิดว่าสิ่งนั้นน่ะ มันคือความล้มเหลวมากกว่า นะคะ แต่สำหรับการที่เรานะคะ เดินไปข้างหน้า ทุกๆวัน ทำไปทุกๆวัน ถึงแม้มันจะยังไม่ประสบความสำเร็จ เราจะยังสอบไม่ผ่าน แต่ก็เราก็ไม่ได้ย่ำอยู่กับที่ นั่นหมายความว่าเรายังเดินเข้าใกล้เส้นชัยชนะของเราที่กำลังรออยู่ข้างหน้า นะคะ พี่อยากจะให้น้องๆทุกคนนะคะ มีความอุตสาหะอดทนรอนะคะ สามารถที่จะรอได้ รอที่จะประสบความสำเร็จได้ อดเปรี้ยวไว้กินหวาน อะไรเงี้ย พี่จะชอบบอกน้องๆตลอดว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะ อดทนรอนะ สู้นะ อย่าถอยนะ อะไรแบบเนี้ย เพราะว่าการที่เราอยากจะไปทำงานอเมริกาหรือไปทำงานต่างประเทศเนี้ยเนาะ เราจะต้องสอบตั้งหลายขั้นตอนเลยค่ะ สอบ NCLEX ให้ผ่าน สอบภาษาอังกฤษ แล้วต้องหาเอเจนซี่ ต้องทำเรื่องพาสปอร์ต วีซ่า นู่นนี่ คือมันเยอะ มันหลายขั้นตอน แต่ละขั้นตอนนี้คือมันต้องอาศัยเวลาทั้งนั้นเลย มันไม่ใช่การที่เราจะสมมติเราอยากไปต่างประเทศปีหน้าเราจะทำปีนี้แล้วปีหน้าเราได้ไปเลย ไม่ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นลูกนะคะ คือมันต้องอาศัยเวลาอย่างน้อยก็ 2-3 ปีอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นการทำอะไรที่มันต้องอาศัยเวลาน่ะ ใครที่เป็นคนที่แบบว่าชอบทำอะไรแล้วมันต้องสำเร็จเร็วๆปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดเนี่ย พี่อยากจะบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่นะ คะ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นลูกนะคะ มันไม่ได้รวดเร็วปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดแบบนั้นนะคะ มันต้องอาศัยเวลา เพราะฉะนั้นให้น้องๆคิดดีกว่าว่าถ้าสมมติในระหว่างช่วงเวลาที่เรารอเนี่ย เราจะต้องทำอะไร เราก็ต้องเตรียมตัวตัวเองไงลูกนะคะ เตรียมตัวของตัวเองให้มันมีคุณสมบัติที่ดี เพื่อที่ไม่ใช่เพื่อที่สอบผ่านอย่างเดียวนะ สอบผ่านเป็นโอเคแหละ มันเป็นผลพลอยได้ แต่เป้าหมายแรกๆเลยพี่คิดว่ามันน่าจะหมายถึงว่าเราเพื่อที่ให้เราเก่งไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนได้โดยที่เราไม่ได้ ลำบากมากนัก นะคะ คิดดูนะถ้าสมมติว่าเราไม่เก่งการพยาบาลใช่ไหม เราอาจจะโดนฟ้องร้องก็ได้นะคะน้องๆ ใบประกอบวิชาชีพเราอาจจะหลุดก็ได้โห อันนี้เรื่องใหญ่นะ หมายถึงว่าเราจะไม่มีงานทำ เราไม่มีเงินเลยนะ อันนี้เราแย่นะ ในต่างแดนญาติพี่น้องเราก็ไม่มี นะคะ หรือถ้าสมมติว่าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ โหย เราจะไปรับออเดอร์หมอยังไง เราจะคุยส่งเวรเพื่อนต่างชาติยังไง เราจะเขียนอีเมล เขียนอะไรอย่างเงี้ย ส่งหัวหน้ายังไงดี เราจะสื่อสารกับเขายังไง เพราะฉะนั้นมันอาจจะติดขัดไปหมดแล้วมันจะสร้างความกดดันให้กับเราค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นพี่คิดว่ายังไงเราก็ต้องได้บ้างนะคะ เราจะไม่ได้เลยนี่มันเป็นไปไม่ได้ลูก มันต้องได้บ้างนะคะ น้องๆอาจจะคิดว่าโธ่พี่องุ่นคะ หนูเข้าใจว่ามันต้องได้บ้างค่ะ แต่หนูไม่ได้เลยอะ หนูจะต้องทำยังไงคะอะไรอย่างเงี้ย หนูจะเป็นไปได้ไหมถ้าหนูมีความฝันแบบนั้น คำตอบคือได้แน่นอนลูก ได้ พี่ไม่รู้จะบอกว่ายังไง มันได้แน่นอน ได้ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ลูกนะคะ ขออยู่อย่างเดียวก็คือใจหนูพร้อมที่จะลุยมันไหม ที่จะสู้มันไหม นะคะ มันก็แค่เรียนสิลูก ลุยเรียน เรียน เรียน เรียนรู้ สอบ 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 ทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องหยุดนะคะ ทำไปเรื่อยๆ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ improve ตัวเอง ปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ พี่เชื่อว่าความพยายามอุตสาหะ ทุกอย่างนะคะ ที่เราทำ มันไม่สูญหายหรอกค่ะ มันไม่สูญเปล่านะคะ มันจะเก็บรวบรวมอยู่ในตัวเรานี่แหละ มันจะสร้างเราให้เป็นคนเก่งคนดี แล้วก็เป็นคนที่มีความเพียบพร้อมนะคะ เพราะฉะนั้นคือสิ่งไหนที่มันทำแล้วมันดีกับเราอะทำไปเถอะลูกนะคะ ลงเรียนภาษาอังกฤษ อ่านภาษาอังกฤษเยอะๆ ฝึกฟังคลิปภาษาอังกฤษเขาสนทนาพูดคุยเป็นภาษาอังกฤษ เอาภาษาอังกฤษมาใช้ในชีวิตประจำวัน คือทำไปเถอะนะคะ แล้วก็ถ้าใครสอบ NCLEX อยู่ใช่ไหม ก็อ่านหนังสือเลยลูก อ่านหนังสือ อ่านหนังสือเยอะๆ ฝึกทำข้อสอบนะคะ ฝึกทำเยอะๆ อย่างเงี้ยนะคะ ใครที่อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษไม่เป็นไรนะคะ ก็เรียนกับพี่องุ่นอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ส่วนน้องๆคนไหนที่มาเรียนติวกับพี่องุ่นใช่ไหม พี่องุ่นก็จะบอกว่าน้องๆดูคลิปซ้ำหลายๆรอบนะลูก ดูคลิปซ้ำหลายๆรอบ คือคลิปของพี่องุ่นเนี่ยอนุญาตให้ซ้ำน้องจะซ้ำกี่รอบก็ได้ลูก ซ้ำจนกระทั่งน้องจำได้อะนะคะ แล้วพี่ก็สอนเป็นภาษาไทย มันจะทำให้น้อง get ได้เร็วขึ้น เพราะว่าเรียนเป็นภาษาไทยนี้มันดีนะลูก มันทำให้เรา get ได้ง่าย เข้าใจเนื้อหาได้ง่าย พอเราเข้าใจเนื้อหาภาษาไทยแล้วอะมันก็ง่ายที่เราพอเราจะไปดูคลิปที่เป็นภาษาอังกฤษหรืออ่านเทคภาษาอังกฤษ เราก็จะเข้าใจได้เลยอะค่ะ มันก็จะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายมากขึ้น อันนี้เป็นข้อดีของการที่เราเรียนรู้โดยใช้ภาษาไทยก่อนนะคะ แล้วมันทำให้เราเรียนรู้ได้เร็วมากขึ้นด้วย แล้วก็พี่อุ่นอาจจะบอกว่าของพี่เนาะติวเป็นภาษาไทย แต่คือข้อความโน้ตหรืออะไรต่างๆ ที่เป็นเอกสารที่เป็นตัวแบบว่าที่เราเรียนรู้อะค่ะ material ของเรา มันไม่ได้ใช่เป็นภาษาไทยทั้งหมดนะลูก มันก็เป็นการเขียนทับศัพท์ภาษาอังกฤษนี่แหละ เพียงแต่ว่าเราอธิบายนี้ เราอธิบายเป็นคำพูดแบบภาษาไทยให้เราเข้าใจง่ายอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราพูดเป็นภาษาไทยสักทุกอย่างแล้วก็มันทำให้เราแบบไม่สามารถเอาไปทำข้อสอบภาษาอังกฤษได้ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะลูก อย่างเช่นถ้าพี่จะบอกว่าเบาหวาน diabetes อย่างเงี้ยพี่ก็ยังพูดว่า diabetes ใช่ไหม มันก็จะมีภาวะlife threatening ภาวะคุกคามต่อชีวิต อย่างเช่น hypoglycemia hyperglycemia อย่างเงี้ย เราก็ยังใช้คำว่า hypo hypergly เราไม่ได้บอกว่ามันจะมีภาวะคุกคามต่อชีวิต คือภาวะน้ำตาลต่ำน้ำตาลสูงเป็นภาษาไทยทั้งหมด มันทำให้น้องเอาไป apply กับข้อสอบไม่ได้ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นลูกนะคะ อย่าเข้าใจผิดแบบนั้นเนาะ ก็คือเรายังใช้พูดคุยเป็นภาษาอังกฤษอยู่เพียงแต่ว่าเวลาสอนอธิบายให้เข้าใจเนี่ย เราอธิบายเป็นภาษาไทย พูดเป็นอะไรที่มันง่ายๆ ที่เราแบบซึมซับได้เร็วมากขึ้น มันจะช่วย พี่ว่ามันช่วยน้องมากกว่านะ ช่วยทำให้น้องเรียนรู้ได้ไว ถ้าคนไหนที่พื้นดีอยู่แล้วมาเรียนกับพี่องุ่นก็ยิ่งจะไปไวขึ้นนะคะ get เร็วขึ้น ส่วนถ้าใครพื้นอ่อนก็จะทำให้สามารถที่จะปูพื้นฐานที่พี่ได้เลยนะคะ แล้วก็จะทำให้แบบว่าพื้นฐานมีความมั่นคง หนักแน่น คือมันเหมือนการสร้างบ้านนะคะลูก ถ้าบ้านมีความเข้มแข็งแข็งแรง น้องๆคิดว่าบ้านนั้นมันจะแข็งแรงไหมมันจะทนทานไหม มันยิ่งจะทนทานใช่ไหมคะลูกมันก็ถ้ามีพายุมามันก็ยากที่จะโค่นล้มได้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าน้องเนี่ยรากฐานไม่แน่นนะคะไม่แข็งแรงมันก็เหมือนตึกหรือบ้านที่มันโครงสร้างไม่แข็งแรงแค่ลมพายุพัดมานิดนึงข้อสอบเขาพลิกไปนิดนึงเป็นไงคะลูก บ้านน้องพังทลายตัวน้องถ้าข้อสอบพลิกไปแค่นิดนึงน้องตอบผิดแล้วแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาเรียนกับพี่จะเห็นว่าพี่สอนละเอียดมากเพราะว่าพี่อยากให้น้องเนี่ยแบบมีพื้นฐานที่หนักแน่นจริงๆพื้นฐานที่แน่นจริงๆเพื่อที่ถ้าพอมีข้อสอบอะไรที่มันยากๆขึ้นมาเนี่ยน้องก็จะได้นำความรู้ไป apply ได้อย่างถูกต้องนะคะอันนี้คือหลักการเรียนรู้ของพี่คือเรียนเป็นภาษาไทยแบบเข้าใจง่ายแต่เน้นเนื้อหานะคะอย่างเข้มข้นเลยแล้วก็เน้นการปูพื้นฐานตั้งแต่เริ่มแรกเพราะฉะนั้นใครจำอะไรไม่ได้ไม่ต้องห่วงก็คือมาปูพื้นฐานที่พี่ได้เลยแบบนั้นนะคะที่พี่สอนเนาะ โอเคค่ะพี่ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะน่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะต้องขออนุญาตด้วยขอโทษด้วยนะคะที่แบบว่าไม่ได้เห็นหน้าพี่องุ่นเนาะเพราะว่าพี่อาจจะต้องทำคลิปที่เป็นแบบว่าเป็นคลิปไฟล์เสียงแบบนี้อยู่นะคะเพราะว่าพี่ก็ต้องอาศัยช่วงเวลาช่วงกลางคืนในการอัดคลิปนะคะเพราะว่าช่วงกลางวันเนี้ยก็คือพี่ก็ต้องไปทำงาน เนาะก็ อยากจะแชร์สิ่งที่ดีๆกับน้องๆนะคะเพื่อให้น้องๆนะคะ นำไปพัฒนาปรับปรุงตัวเองเนาะแล้วก็เราก็จะได้สร้างฝันเราให้เป็นจริงไปด้วยกันนะคะสู้ๆไปด้วยกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ